กราบสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะวันนี้วันเสาร์นะครับผมวันนี้วันเสาร์นะ สองตัวบนนะสองตัวบนวันนี้ มาละมาละมาละ สองตัวบนนะครับวันที่หนึ่งนี้นะ วันที่หนึ่งนะครับสิบครับให้สูตรไปแล้วนะให้บอกไปแล้วนะสิบหลักสิบหลักหน่วยนะสิบเหลือสองเจ็ดแปดเก้าเนาะ หน่วยเหลือห้าหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะครับมาจัดชนกันนี่ได้ตามนี้เลยนะครับนี่ นี่ชุดเต็มนะครับชุดเต็มก่อนตัดนะ ชุดเต็มก่อนตัดนะครับนี่ นี่ครับ สองหนึ่งเดี๋ยวนะ ไปดูให้ก่อนฝั่ง ใช้ ฝั่งมาฝั่งละตัวเนาะใช้ ฝั่งละตัวฝั่งละห้าตัวฝั่ง L L ฝั่งซ้าย R ฝั่งขวา จดไว้นะครับฝั่งหนึ่งสี่หกแปดสามห้า นะครับ สี่หกแปดสามห้านะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับสองเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับสองเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ สองฝั่งนะครับมันชนสองสี่ห้านะครับมาสองนะ วันนี้ชนแปดเม็ดเดียวนะครับแปดเม็ดเดียวนะครับ แปดเม็ดเดียวแล้วก็เน้นไปที่แปดนะครับนี่แปด สองแปดนะครับ เจ็ดแปดนะครับ แปดหนึ่งนะ ก็แปดเจ็ด นะครับแล้วก็แปดห้า นะแปดห้านะครับ ชนนะ ถ้าไม่ชนก็จับคู่ จับคู่ก็จะได้ มีแปดสองนะมีแปดสองนะจับคู่นะครับ แปดเจ็ด นะครับ แปดเจ็ดได้นะ แล้วก็สองห้าสองห้าได้อยู่นะ สองหนึ่งฝั่งเดียวกันนะครับไม่ได้นะครับ ฝั่ง R สองหนึ่งอยู่รวมกันไม่ได้นะ อ่าเจ็ดเจ็ดห้านี่ติดเจ็ดห้านี่ติดดับนะครับเจ็ดห้านี่ติดดับนะเจ็ดห้านี่ติดดับนะครับ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับคนละฝั่งนะครับได้ครับแปดหนึ่งนะครับสองแปดนะ เจ็ดหนึ่งนี่อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ อ่าเจ็ดหนึ่งอยู่ฝั่งเดียวนะครับเก้าหนึ่งนี่ติดดับนะครับ ก็แปดแปดที่ติดดับนะ นะครับตามนี้เลยนะ อ่าห้าสองพอได้อยู่นะสองห้านะ สองแปด นะที่มีเน้นก็มีสองแปด แปดหนึ่ง เจ็ดแปดแล้วก็แปดเจ็ดนะครับ แปดห้านี่ได้อยู่นะครับอยู่ฝั่งเดียวกันก็จริงนะฮะแต่ก็มาสองฝั่งฮะแปดอยู่สองฝั่งเพราะชนแปดนะครับ ได้อยู่นะตามนี้เลย เจ็ดหนึ่งนี่ไม่น่านะครับเบาๆนิดนึงเจ็ดหนึ่ง เพราะว่ามันอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ เจ็ดหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งนะครับสองหนึ่งนะ อ่าสองห้าซื้อได้ครับเบาๆนะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับจับชนนะ จับชนให้แล้วนะครับนี่สองตัวนะครับ สองตัวเด่นสิบหน่วยแปดนะครับชนแปดนะเล่นแปดก่อนเลยนี่ สิบหน่วยบนชนแปดนะครับแปดแปดติดดับนะ ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับนี่ สองแปดเจ็ดแปดแปดหนึ่ง แปดเจ็ดนะครับแปดห้านี่เบาๆ ไอ้แปดเก้าเก้าแปดนี่งวดนี้ไม่รู้จะดับอยู่ไหมดับตัวเดิมอีกแล้วครับหกเก้านะหกกับเก้าสิบหน่วยนะ นะสิบหน่วยนะครับดับ ดับ สิบหน่วยเก้าไม่รู้ดับอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ก็แปดเก้าเก้าแปดมานะครับบอกก่อนนะ ถ้าดับไม่อยู่ก็คือเก้าแปดแปดเก้ามาเลยนะครับถ้าดับไม่อยู่นะงวดที่แล้วนี่ดับหกกับเก้าเหมือนเดิม อ๋อหกกับเก้าครับงวดนี้ก็ดับหกกับเก้าอีกสิบหน่วยนะสิบหน่วยนะสิบหน่วยบน นะครับถ้าดับไม่อยู่ถ้างวดนี้สูตรนี้ดับไม่อยู่ถ้ามาเก้า นะครับสูตรสูตรสูตร R ขวาดับเก้าสูตรสูตร L ดับหกนะครับงวดนี้ก็ดับงวดที่ผ่านมาก็ดับหกกับเก้าแล้วก็ตรงกันด้วย หกเก้าแล้วก็หกเก้าวันนี้ก็หกเก้านะครับสิบหน่วยนะ ถ้าเก้าดับไม่อยู่ก็แปดเก้าเก้าแปดเลยถ้ามาเลยนะครับชนแปดอยู่แล้วนะอ่าชนแปดเม็ดเดียวนะครับนี่ ชนแปดเม็ดเดียว แต่เก้ามันไม่มีในสองฝั่งไงเก้าไม่มีสองฝั่งนะเบาๆนะครับ สองฝั่งนะสองฝั่งไม่มีนะครับไม่มีเก้าเลยนะ ฝั่ง L สี่หกแปดสามห้านะครับฝั่ง R ฝั่งขวานะครับ สองเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับไม่มีเก้านะครับไม่มีข้าวนะ ตามนี้เลยนะครับ สิบก็สองเจ็ดแปดเก้า นะสองเจ็ดแปดเก้าหน่วยก็ห้าหนึ่งเจ็ดแปดเก้าถ้าถ้าสูตรยังเดินต่อนะครับสองตัวตรงๆนะ สองตัวตรงๆนะครับเหมือนสูตรที่ผ่านมาถ้าไม่ติดดับหกกับเก้าก็หกสองตรงๆเหมือนกัน นะครับแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยว ทำสองตัวเสร็จครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มาจับสาหลักร้อยนะครับหลักร้อยมีแค่สามตัวนะหลักร้อยได้แค่สามตัว หลักร้อยแค่สามตัวจะตัดไปอีกตัวหนึ่งก็จะเหลือแค่สองตัวนะวันนี้เหลือน้อยชุดมากนะครับเหลือน้อยชุดมากอ่ะขอให้โชคดีกันนะครับผมนะให้โชคดีกันเลย นะครับนี่ชุดเต็มนะดูให้ดีดูนะนี่ชุดเต็มก่อนตัดนะครับ ชุดเต็ม ชุดเต็มก่อนตัดนะครับได้ประมาณนี้นะ อ่าเอาที่สิบ สิบก็อย่างนี้แหละครับนี่สิบ นะครับสิบหน่วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับนี่สองตัวตรงๆนะสองตัวบนนะ นี่ครับ ตามนี้เลย สองหนึ่งหนึ่งสองอยู่ฝั่งเดียวกันนะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดที่ฝั่งเดียวกันนะ จะมายากนิดนึง ไปฝั่งซ้ายอ่ะสี่หกแปดสามห้าเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่ง L ฝั่งซ้ายนี่นะมาเยอะนะ มามามาบ่อย ครับแล้วก็ สองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง นี่ก็มาบ้างนะแต่ก็ชนแต่ส่วนมากจะชนชนแล้วมันจะมาไงนะครับวันนี้ชนแปดนะครับชนแปดเม็ดเดียว ชนแปดเม็ดเดียวเราก็วิ่งแปดไปเลยนะวันนี้นะไม่ต้องฟังเสียงใครครับชนแปดไว้ก่อนนะเม็ดเดียว ครับตามนี้เลยเนาะ นี่ไม่มีอะไรวันนี้สวย นะครับ ชนแปดเราก็เลือกแปดก่อนนะถ้าไม่ชนเราจับคู่เราจับคู่เราก็ได้แค่นี้แหละครับสองแปด เจ็ดแปดแปดหนึ่งแปดห้าเบาๆ แล้วก็แปดเจ็ดเก้าดับสิบหน่วยไม่อยู่นะก็มาเก้าแปดแปดเก้านะครับตามนี้เลย นะครับนี่ชุดเต็มนะ เจ็ดห้าติดดับนะครับเก้าหนึ่งติดดับนะครับแปดแปดติดดับนะครับเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าเก้านี่ไม่ติดดับนะเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าไม่ติดดับนะครับ เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าในนี้มีไหมอ่ะ เจ็ดเจ็ดมีอยู่เก้าเก้ามีอยู่นะแปดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้านี่ซื้อได้นะครับเบิ้ลนะถ้าเบิ้ลมานะเจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะครับแปดแปดติดดับนะ แปดแปดติดดับสมมติว่าแปดเด่นแปดไม่มานะครับแปดไม่มา ก็จะตามสูตรมันก็ได้เนี่ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าแต่แปดแปดมันติดดับนะติดดับไม่รู้ดับอยู่ไหมนะ อ่าบางครั้งมันก็ดับไม่อยู่นะครับพิจารณาดูด้วยนะครับอันนี้ นะครับพิจารณาดูด้วย อ่าที่เหลือก็เจ็ดเจ็ดแปดแปดเด่นอยู่ครับเจ็ดเจ็ดไอ้เจ็ดเจ็ดเก้าเก้านี่เด่นนะครับเด่นอยู่อ่า ผมทำไว้สามสิบกว่าชุดสามสิบกว่าชุดที่ว่ามานะที่ว่าชนแล้วก็ชอบมานะมันชนอยู่ มันชนเจ็ดเจ็ด มันมีห้าห้าเบิ้ลนะห้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะครับ อ่าที่ดูนี่ดูแนวมันนะผมดูแนวอยู่นะครับตัวนี้ อ่าอ๋อมีสามสามครับ เออสามสาม ห้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะครับที่ติดเบิ้ลนะห้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเราก็ติดอยู่นี่เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเนาะ แต่ไม่รู้ว่าแต่ว่าสองสูตรเรามันชนแปดไง ชนแปดนะครับสองสูตรชนแปดแล้วก็เอาตามนี้นะครับขอให้โชคดีกันนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูหลักร้อยกันแล้วก็สรุปสามตัวเลยครับสามตัวบนน้อยชุดนะครับมีชุดเต็ม ชุดเต็มก็ได้เท่าไหร่ไม่รู้ไม่เยอะหรอกนะชุดเต็มอ่ะเพราะว่าหลักร้อยสิบสิบ สิบมันเหลือแค่นี้เนาะสิบมันเหลือสี่ตัวหน่วยเหลือห้าตัวแล้วก็หลักร้อยแค่สามตัวนะหลักร้อยสามตัวแล้วก็ชุดเต็มก่อนชุดเต็มมาให้ชมแล้วก็เราก็จะตัดไปตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ขอให้โชคดีกันนะครับขอให้สองตัวบนตรงๆนะครับ โชคดีกันนะครับ สวัสดีครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม